การตีอันดับสนามประลองอารีนาให้ขึ้น Challenger หนึ่งหรือลีกระดับสูงทำยังไง เพื่อที่เราจะได้รับเพชรจำนวนมหาศาล สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการขึ้นลีกระดับสูง และก็การเก็บแต้มขึ้น Challenger หนึ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไปรับเพชรกันนะครับแน่นอนการที่เราจะขึ้น Challenger เราก็ต้องเข้ามาที่สนามประลอง สนามประลองก็จะเป็นโหมด พี วี พี แบบเล่นไม่พร้อมกันที่จะให้เราต่อสู้เล่นกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราต่อสู้แล้วชนะ เราก็จะได้รับแต้มชัยชนะมา ซึ่งถ้าแต้มถึง rank ยศของเราก็จะถูกเลื่อนขึ้น ก็จะเริ่มมาตั้งแต่บรอนซ์หลังจาก ห้าร้อย ขึ้นไปก็จะเป็น Silver นะครับและถ้า หนึ่งพัน ขึ้นไปก็จะเป็นระดับ Gold หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็นระดับ Master และ Challenger แต้มก็ต้อง สองพัน ซึ่งในส่วนของการที่เราจะมาถึง Challenger หนึ่ง ต่อให้เรามีแต้มมากกว่า สองพันสี่ร้อย หรือ สี่พัน หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ก็ใช่ว่าเราจะขึ้น Challenger หนึ่ง ได้ ต้องขึ้นอยู่กับว่าอันดับในเซิร์ฟเวอร์นั้นนะครับหรืออันดับที่เราอยู่เนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ต้องพยายามเข้า ห้าร้อย อันดับแรกให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ถึง ห้าร้อย อันดับแรก เราก็จะไม่ได้รับของตรงนี้ ในกรณีที่คนขึ้นมาที่หลัง เราสามารถดูอันดับได้จากตรงนี้นะครับหรือว่าเราจะดูจากตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีรายละเอียดซีซั่นหรืออันดับของเราบอกอยู่ อย่างณตอนนี้นะครับผมก็อยู่อันดับที่ประมาณ สิบห้า สิบหก คะแนนอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ซึ่งวันอาทิตย์จะค่อนข้างเดือด อย่างเช่นอันดับซีซั่นที่แล้วเขาจบกันไปที่คะแนน หกพัน กว่า หรือคะแนน ห้าพัน กว่าเนี่ยบางคนยังไม่ขึ้น ห้าร้อย อันดับแรกเลยนะครับฉะนั้นการที่เราจะขึ้นก็ควรที่จะต้องขึ้นตั้งแต่ช่วงรีสัปดาห์ อย่างเช่นวันจันทร์วันอังคารวันพุธยิ่งเราดึงเวลาไปตีช่วงหลังๆการที่เราจะขึ้นอันดับ ห้าร้อย อันดับแรกต่อให้เรามีแต้มเยอะ แต่ถ้าเราไม่ขึ้น ห้าร้อย อันดับแรกของรางวัลก็จะไม่ได้นะครับประมาณนั้นมันจะขึ้นยากพอสมควรเลยนะ และในกรณีที่เราจะไปลีกระดับสูง เราต้องติด ห้าร้อย อันดับแรกก่อนนะครับหลังจากที่เขาตัดสัปดาห์ในช่วงเวลาตัดสัปดาห์เนี่ยก็จะอยู่ที่วันอาทิตย์เที่ยงคืน เราต้องพยายามอยู่ให้ได้ใน ห้าร้อย อันดับแรกก่อนที่จะรีเที่ยงคืน สามารถดูเวลาสิ้นสุดจากตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีสิ้นสุดสัปดาห์ แล้วก็จะมีสิ้นสุดการจัดอันดับประจำซีซั่นอย่างตอนนี้วันที่ผมอัดคลิปนะครับก็จะจบซีซั่นหนึ่งแล้วอีกประมาณ ห้าหก วัน แล้วก็พูดเพิ่มเติมนะครับเช็คเช่นเดียวกัน ถ้าเราขึ้นไปถึงลีกระดับสูงได้ และเราคะแนนเกินในช่วงยศนั้นๆแล้ว แต่อันดับของเรายังอยู่ต่ำกว่าก็จะไม่ได้รับของรางวัลเช่นกันนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลเยอะเก็บแต้มชัยชนะตรงนี้นะครับโดยการชนะแบบ ที ที เพื่อขึ้นอันดับไปก่อนขึ้นอันดับก่อนก็จะได้เปรียบกว่า ซึ่งเพชรโดยรวมแล้วนะครับก็จะเยอะมากๆ การที่เราสามารถฆ่าผู้เล่นได้ก็จะได้รับแต้ม และถ้าเราป้องกันได้ก็จะได้รับแต้มด้วยเช่นกันนะครับยิ่งถ้าเพื่อนๆตั้งทีมป้องกันดีๆหน่อยนะแต้มที่เราได้เนี่ยก็จะขึ้นแบบ ที ที แบบนี้นะครับผมได้แต้มโดยที่ผมไม่ต้องสู้ ก็จะเป็นแบบป้องกันชนะก็จะมีคนมาตี ซึ่งถ้าเราแพ้เราก็จะเสียแต้มด้วยเช่นกันนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะป้องกันชนะ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับทีมเรา ก็ถ้าเราจัดทีมมาดี โอกาสที่เราจะป้องกันชนะก็จะมีสูงมากขึ้น หรือว่าถ้าโดนทีมแพ้ทาง โอกาสที่เราแพ้ก็จะสูงด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครอยากได้เพชรเยอะในส่วนนี้ก็อาจจะต้องทำทั้งตัว เลือกบิวตัวละครให้ดี ดันพลังให้เยอะ หรือเน้นค่าใดค่าหนึ่งไปในส่วนนั้นก็ได้เหมือนกัน ซึ่งณปัจจุบันทีมที่ผมตั้งเป็นป้องกันอยู่นะครับก็จะเล่นเป็นทีม speed ไลอาคู่ลิสและมีใช้วอลทอสฟินลันเป็นตัวละครเปิด buff เพิ่มความเร็ววอลทอสนะครับก็เป็นตัวเปิด buff เพิ่มความคล่องแคล่วถึงแม้ว่าทีมตั้งต้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น แต่ก็สามารถชนะพวกพลังแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้าได้ขึ้นอยู่กับทีมนั้นๆด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำแนวทางการขึ้น Challenger หนึ่ง หรือว่าลีกขั้นสูงให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเซิร์ฟจะปิดปรับปรุงแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องออกจากเกมก่อนยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ